เอาครับผมเนาะสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดีครับพ่อดาบเซียนระยองครับ ได้ยินไหมครับ
มี
ครับสวัสดีครับ
ชื่อ
อ้าวพี่น้องเพิ่นอาจจะพักผ่อนอยู่รบกวนเด้อพ่อเด้อรบกวนนักข้าวเด้อได้ยินไหม
ได้ยินชัดเจน
อ่ารบกวนเวลาของพ่อได้พี่น้องได้บ่ได้นัดล่วงหน้านี่จับจูดเลยเนาะมื้อนี้จะให้พ่อย้ำโค้งสุดท้ายตัวเลขซองละแสนเนาะหรือว่ามีฝันบ่พอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดครับพรุ่งนี้จะได้เฮทั่วประเทศอ่าพรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งจะแตกอยู่ภาคไหนพ่อฝันดีบ่
วันดีอยู่
โอ้เป็นไงเนาะบาทนี่เนาะที่จังอันนั้นซะเนาะบาทเดี๋ยวได้พ่ออย่าเดี๋ยวบ่สบายบ่ฮะ
อยู่ในบ้านเลยเดี๋ยวนี้นอนอยู่
โอ้ยว่าแล้วว่าแล้วคือว่าคุณพ่อเพิ่นต้อง
เสียงอะไรเสียงมันสาบๆอ่ะ
เสียงเป็นเศร้าๆเป็นง้อยๆเป็นเฮือเป็นแต่เป็นนักเงินบ่สะดอกนะไปใส่
นอนอยู่
โอ้
เสียงโทรศัพท์
อ่ะ
เลยลุกมารับสนอก
เศร้าหาติ
แม่น
ว่ามันเป็นเป็นใส่ปุ๋ย <laughs> ทุเรียนหมดแล้วเตรียมกระสอบถือถือฝนเป็นไข่แล้วบ่ซะดิ
มันฝนตก
อ่าอ่าแม่นครับ
มันมันตกก็เลยอากาศมัน
อ่า
ในยังว่านอนตัว
เสียงเป็นอันนั้นอ่าอยู่ข้างนี้ก็ตกคือกันพ่ออยู่ข้างนอกก็ตกดิ้นดิ้นหมดมือหมดคืนแล้วอย่างนี้ก็เลยว่าจะอ่าถามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อมีฝันเพิ่มเติมบ่หรือว่าจะให้ตัวใดเพิ่มเติมบ่
บ่มีเพิ่มเติม
โอ้
ที่เก่ายังเหมือนเดิม
คือเก่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือซ้ำอีกรอบบ่พ่อ
หืม
เพิ่มเติมคือเป็นซ้ำอีกอีกรอบบ่มันจังได
มีแต่สิหาเอาหลายๆน่ะ
ฮั่นเดี๋ยวแสดงว่าต้องกลับไปซ้ำอีกก็เลขฝันบ่มีแม่นบ่พ่องวดนี้เลขฝันบ่มีเติมแม่นบ่
เลขฝัน
อ่า
เลขฝันก็ มีอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่าล่ะ
อ๋อฝันจังไดพ่อพ่อสิได้บ่บ่
ฮะ
ฝันจังไดครับมีความฝันบ่ ฝันจังไดสิได้แปลให้ เอฟ ซี เพิ่นแปลหาเพิ่นถือข้างบนข้างล่างครึ่งงวดที่ผ่านมาเด้ อ่า สำหรับเลขฝัน จะเป็นยังไงบ้าง ว่าเพิ่นกำลังตื่นพี่น้องขอโทษปลุกเพิ่นอยู่ในบอนเลยว่าซั่น <laughs>
ได้สดบ่หรือจังได
สดก็มีพ่อคลิปก็มี อ่าสดก็สดอยู่ตอนนี้เพราะว่าสรุปโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี เด้ ก็สิโทรหาก่อนอื่นก็โทรหาพ่อนี่ล่ะก่อนหมู่ อ่าแต่ไม่ย้ำให้ เพิ่นย้ำให้โค้งสุดท้าย
อ่าโค้งสุดท้ายก็เลขมันก็คือเก่านั่นแหละ ก็
ครับ
เลขก็ มันก็อยู่ในตัวเก่ามันก็หกหนึ่งหกนั่นแหละ
โอ
เลขตัว้เก่า อาจจะย้ำใหม่ก็ มันเป็นไงพี่น้องซื้อได้บ่
อืม ก็มิดดิพ่อเพิ่มอักเอากะคักกระบ่จักอีกอย่างนี้เป็นมิดมิดเลยดิหลังจากวันที่ยี่สิบแปดมาเนี่ยเป็นมิดซีรีเลยทีนี้
ฮะ
เอฟ ซี จักเป็นจังไดอ่า ให้กันเป็นลบเอาทื่นเอาตั้งใดจังๆกับบ่จักดีกันดิ เป็นมิดมิดเลย อ่า
ก็ เลขบ่งามบ่หยังก็เจ้ามือคงสิบ่อั้นละมั้ง
ว้ายคำว่าซองละแสนมันก็ มันก็จะคิดดีๆสักก่อนแล้ว เนาะ
แม่น
อ่าต้องคิดดีๆก่อนแล้วจังสิว่าง ได้ อืม
ผู้ใดโทรมาหาก็ว่า ได้อยู่เด้คุณพ่อเพิ่นว่า
มาโอพากันหาได้อยู่
เออ
อ่า เอา เอฟ ซี คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นหาได้อยู่พี่น้อง อ่า ก็เน้นย้ำกับหกหนึ่งหกคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่นเน้นย้ำเลย
อ่า โอ้คุณคุณได้
หก หนึ่ง แล้วก็หนึ่งหก
อืม
สองตัวเนี่ย
อืม
บวกบนบวกล่างไปพี่น้อง
อืม
มันหลักร้อยก็หลักร้อยถ้ามีที่ก็เป็นเป็นหกเป็นสามเออเป็นหกอันเลขเลขหลักร้อยขยันออกก็สามเป็นกับหาแค่นั้นแหละ
อ่า อ่า เป็นตัวกันที่พ่อ
แมน
อืม อืม เป็นตัวกันนะเพียงเด้อแต่ทำพิธีก็เลขซองละแสนกันหนึ่งหกอ่า บนล่าง
เลขซองละแสนมันมาหางเดียวโครเนี่ยมันมากอะหนึ่งหก
ครับผม
เอามาทำพิธีทำพิธีนั่นทำพิธีหลักร้อยมันน่ะคือหก
ครับผม
แล้วเลขหลักร้อยขยันออกนั่นอยู่ในตัวตะพัตะพัตะพี่นั่นน่ะ
อืม อ่า
มันคือมันคือสามกับห้า
โอ้ เอามาอะไรเอามาแปะใส่เอามาติดใส่
เออแล้วเอามาแปะใส่
คือออกบ่อยมาดี
แม่น
อืม
บ่ได้เอามาจะใส่หรอกเอามาที่หมองมันก็ออกดูดูๆนะ
ครับผม ครับผม อืม สถิติเคยออกดีพี่น้องคุณพ่อเพิ่นก็เลยจับมาใส่ให้
เออจะมาใส่พาพี่น้องมัก
อืม อ่ามาถึงเด็กคงเด็กไข่ไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม เอาก็สรุปกับประมาณนี้กะไม่มีเพิ่มเติม
ผมมีผมมีเพิ่มเติมมีแต่ในความฝัน
อ้าวฝันพร้อมพี่น้องมาฟังน้ำกันบัดนี้ความฝันคนรออยู่พ่ออ่า อ่าพ่อฝันจังไหนเนี่ย
ก็ฝันว่ากุมาร
โอ้
ฝันเห็นกุมาร
อ่ากุมารอีกแล้วพี่น้อง
ฝันเห็นกุมารน้อยอยู่ในสวนยางไอ้สวนน่ะทุเรียนนั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นมาเด้พี่น้อง
โอ้กุมารน้อย
เออเพิ่นมาเบิดสุสุองค์นั่นแหละ
อ่ามักมาหมดเลยพี่น้อง โอ้เปิดว่าจะไหนเนี่ยล่ะพ่อ
มาเขียนเลขให้
โอ้มาเขียนให้ในความฝันบ่พ่อ
แม่น
กุมารไปหาฮอดสวนทุเรียน มาเขียนเลขให้ มีจักตัวละพ่อ
มีสองตัว
ว้าย ไปเขียนให้ในฝันแม่นบ่พ่อ
แม่น
ตัวแดงบ่
ก็บ่แดงแล้วก็ คือภาษาบ้านนอกก็เขียนธรรมดานี่แหละ
โอ้ เอาฟังคักๆเด้อพี่น้องเด้อกุมารสี่ห้าองค์ว่าซั่น คันจำว่าผิด
กุมารน้อยกุมารน้อยทั้งหาองค์นั่นล่ะเพิ่นมา
อ่า เพิ่นมาหาเพิ่นไปเยี่ยมไปยาม
เออไปถามเพิ่น
ครับ
ลามาหยัง อ่าคุยกันแล้วบ่แม่นบ่บอกให้อยู่
อ่ะ ว้าย
มาคิดฮอดคุณพ่อ ก็เลยมา
โอ้ โอ้คิดคิดฮอดติเพิ่นเคยได้อยู่ใน
นะคิดฮอดเลยมา
เคยได้อยู่ในกินน้ำ
คิดฮอดแบบใดล่ะ
อืม
อ่า ผู้อ่าผู้น้อยๆผู้น้อยๆก็เลย ก็เลยมาตัน
อืม
มาซิมใส่หู
ครับผม ฟังฟังฟังพี่น้อง
พวกอ้ายๆอันเพิ่นสิมาบอกเลขเจ้าตัวอัน
อืม
นอก
ครับผม โอ้
ว้ายจนว่าว้าย ตัวใดล่ะก็ว่าเนาะ
เออ โอ้พี่น้องเอ้ยรุ่น
มันคือสิมาตรงกันแน่ซั่นดอก
เอาตรงกันครับตัวไหนล่ะพ่อ
ตรงกับหัวซองละแสนนี่ว่ะ
โอ้ ซิมให้เป็นตัวเลยเป็นพ่อพ่อ
แม่น
ตัวไหนล่ะพ่อ
หนึ่งหก
โอ้ ปาดโทษปาดโทษ ปะ
สามตัวเลยว่ะ
เออ
บ่เขียนให้เขียนให้ซ้ำนี่
โอ้ บอกแค่สองตัว
แม่น
มาเขียนให้เป็นตัวด้วย
หลังจากนั้นก็ ไปเลย
ปาดโทษ เพิ่นให้แค่สองตัวมันบ่พ่อ
แม่น
ขอสามตัวบ่ได้เลย บ่ว่า ว่า
นะ ขอสามตัวก็ บ่ว่าจังไดได้ล่ะ
ครับ
จะเขียนให้แล้วก็ ไปเลยนะ
อืมพี่น้องเอ้ย กุมารทองไปหา พ่อดาบอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง คือคิดว่า
กุมารทองห้าองค์ห้าองค์
ครับผม
อยู่ในสวนทุเรียน
ครับ
เพิ่นคิดฮอดคุณพ่อดาบเซียนระยอง
ครับผม
เพิ่นเลยว่า มาเล่นมานำ
ครับ
เอาว่าง่ายๆว่าเข้าฝันนั่นแหละพี่น้อง
อ่า มาเข้าฝัน มาเข้าฝัน
เออมาเข้าฝัน มาเข้าฝัน ก็เลยถาม
ครับผม
ว่าหยัง
อืม
บ่บากแต่ผู้น้อยๆว่าที่ที่หู
ครับ
เพิ่นสิมามาบอกเลขเจ้าตัวมา
โอ้ อ่า
ย้ำกุมารห้าองค์
ครับผม
มาเข้าฝันให้เลขหนึ่งหกอันเดียวละ
อืม จบข่าวพี่น้อง
ยังว่าห้วยก็ว่าตรงหัวซองละแสนตัวว่ะ
โอ้ สะดุ้งตื่นเลยเหรอพ่อ
ว่าได้บอกไว้แล้วก็
โอ้
อยู่นี่แหละ
โอ้
บอกมาเอง
โอ้
กูแรกได้เนี่ย
ป๊าดโทษพี่น้องเอ้ย อืม ปกปิดมานานว่าซั่นเด้แต่ว่าแสดงว่าเป็นเลขตัวเดียวกันนั่นแหละ คุณพ่อคนฝันก็เป็นเลขตัวเดียวกับซองละแสน อ่า เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นย้ำกุมารห้าองค์ มาพร้อมกัน อ่า มากระซิบบอกพี่น้อง เนาะ โอ้ พึ่งให้พึ่งหลุดมาสำหรับความฝันพ่อดาบแต่พี่น้องบ่ต้องแปลให้ยาก ไม่ต้องแปลให้ยาก แต่ว่ามาหาองค์ มากระซิบใส่หูพี่น้องสิมาบอกเลข อ่า ตัวเดียว หนึ่งหก จบข่าว อ่า ถือว่าเป็นโค้
บอกแล้วมึงก็ไปเลยนะ
โอ้ หายวับไปเลย
เออ
อืม โอ้ เอากามเป็นกามพี่น้อง
เป็นบ่ได้บอกว่าบนคุณบ่บนบาลางเนี่ย
อ่า โอ้ กระซิบให้แล้วกันนี้เลย
ไปเลยล่ะ
ปาด เอามาบอกตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเลขฝันครับ อ่า โศกๆเด้อพี่น้องเด้อ